ฮะ มันหมายความว่าไงฮะ ไอความสามารถพิเศษเนี่ยทำให้โดน damage อีกฝ่ายสองเท่า แต่โจมตีอีกฝ่ายจะโดน damage แค่ครึ่งเดียว ฮะ ก็นึกว่าจะมีของดีซะอีกดันทำให้ใช้ชีวิตยากกว่าเดิมอีก โลกแบบนี้มันอะไรกัน ทำไมมันถึงโหดร้ายขนาดนี้ แถมยังมีกฎอะไรก็ไม่รู้ตั้งเยอะตั้งแยะ ใครมันเป็นคนสร้างโลกแบบนี้ขึ้นมากันนะ อะ เดี๋ยวก่อน กฎจัดอันดับ บางทีเราอาจจะใช้มันได้ก็ได้นะ ฮะ ถึงโลกของเราแล้วงั้นเหรอ มือกับเท้ายังชาอยู่เลย เราจะเอาชนะเธอคนนั้นได้หรือเปล่านะ เออ ฉันชื่อมิลเลอร์ แล้วคุณล่ะคะ ถึงเขาจะดูไม่อันตราย แต่เราก็จะประมาทไม่ได้ เพราะว่าทุกคนที่มาที่โลกแห่งนี้น่ะ ต้องไม่ธรรมดาแน่ เออ ไม่ตอบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าฉันว่าคุณน่ะ น่ารักมากเลยนะคะ พูดมากจังแฮะ เธอมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องงั้นเหรอ เธอดูเด็กกว่าฉันอีก ขอเรียกว่าน้องสาวได้ไหม การต่อสู้เริ่มได้ จงฟาดฟันอีกฝ่าย และเหลือรอดไว้เพียงแค่ตัวเจ้าซะ และเอ๊ะ ให้พวกเราต่อสู้กันงั้นเหรอ แถมต้องฆ่ากันอีก ก่อนเธอจะมาโลกนี้ก็ควรเตรียมใจมาด้วยนะ อ๋อ จริงด้วย หากคนใดคนหนึ่ง ในพวกเราต้องตายเพื่อมีชีวิตอยู่รอดแล้วก็ ก็เท่ากับว่านี่คือสิ่งที่พวกมันต้องการสินะ ขอโทษนะ แต่ฉันคงต้องฆ่าเธอที่นี่แล้วล่ะ อ่ะ เข้าใจแล้ว มาเริ่มกันเถอะ ถึงการเคลื่อนไหวจะรวดเร็ว แต่ก็เป็นการเคลื่อนไหวที่กว้างมากเกินไป มันเผยจุดอ่อนของตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันล่อให้เราโจมตีเข้าไปยังไงก็ไม่รู้ รีบหยิบดาบขึ้นมาซะ ไม่งั้นเธอน่ะเอาชนะฉันไม่ได้หรอก แต่ว่าเรารู้สถานะของเธออยู่แล้ว เพราะงั้น มันจะไม่เป็นแบบที่เธอต้องการหรอก เอาล่ะ เราชนะแล้วล่ะ ไม่ได้ ฉันอะจะมาตายที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะต้อง นี่ หยุดร้องไห้เถอะ ลุกขึ้นมาได้แล้ว นะ เธอ ไม่ฆ่าฉันกันเหรอ ผู้ชนะน่ะ ไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องฆ่าใครสักหน่อย นะ ขอบคุณนะ สักวันฉันจะตอบแทนเธออย่างแน่นอน ให้ตายสิ เราถูกจับมาขังไว้ที่เดิมอีกแล้วงั้นเหรอ ว่าแล้วเชียว เวลของเราไม่ขึ้นแฮะ มีแต่ต้องฆ่าอีกฝ่ายจริงๆด้วยงั้นเหรอ น่ารำคาญจัง ฮ่า เราจะทำยังไงต่อไปดีนะ เธอไม่ได้ฆ่าคู่ต่อสู้ของตัวเองสินะ หืม ห้องถัดไปมีคนอยู่งั้นเหรอ นั่นใครน่ะ